เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านนะครับ ผมนายกิติศักดิ์ นาคหัสดีนะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ปัจจุบันอายุ 30 ปีครับ ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยครับ เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ครับ ภาระงานที่ได้รับผิดชอบนะครับ ในภาคเรียนที่2นะครับ ก็จะเป็น 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ชั่วโมงตามตารางสอนนะครับก็จะมีวิชาเทคโนโลยี2นะครับ 12 ชั่วโมง วิชาปัญญาประดิษฐ์ AI 6 ชั่วโมง วิชาเทคโนโลยีสร้างสรรค์ 2 ชั่วโมง วิชาเทคโนโลยีประยุกต์ 2 ชั่วโมง ชุมนุมหุ่นยนต์และ AI อีก 1 ชั่วโมง ระบบดูแล 1 ชั่วโมง และลูกเสือเนตรนารีในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 2 1 ชั่วโมงครับ ส่วนงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็จะเป็น 1 เลยกรรมการงานสำนักงานผู้อำนวยการนะครับ จากในรูปก็จะเป็นคณะร่วมทำงานจัดสถานที่นะครับ ในการเซ็น MOU นะครับ ความร่วมมือการพัฒนางานคุณภาพการศึกษาจังหวัดนนทบุรีนะครับ ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ 2นะครับ รองหัวหน้างานศูนย์ดิจิทัลนะครับ ก็จะมีหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับ ส่งเสริมสนับสนุนและให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ออกแบบและดูแลรักษาระบบอินเทอร์เน็ตภายในโรงเรียน จัดหาสื่ออุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีให้กับคุณครูและบุคลากรในโรงเรียนนะครับ ออกแบบและดูแลระบบกล้องวงจรปิดภายในห้องเรียนและในโรงเรียนทั้งหมดนะครับ ดูแลและซ่อมแซมเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านเทคโนโลยีให้กับคุณครูนะครับ และบุคลากร ดูแลการประชุมออนไลน์ของโรงเรียนด้วยครับ 3นะครับ งานครูที่ปรึกษานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่2/9นะครับ รูปภาพทางด้านซ้ายก็จะเป็นรูปภาพของการไปเยี่ยมบ้านครับ ส่วนรูปภาพทางด้านขวาก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ได้ดำเนินการร่วมกับนักเรียนชั้นม2/9นะครับ 4นะครับ จัดทำและรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนนะครับ ลงเว็บไซต์ของโรงเรียนนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวสารต่างๆของโรงเรียนนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ การสมัครงานนะครับต่างๆของโรงเรียน ตัวผมเองก็จะเป็นคนลงนะครับ ในระบบเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ภาระงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชานะครับ ก็จะมีดูแลซ่อมแซมเครื่องคอมพิวเตอร์ในห้องปฏิบัติการต่างๆนะครับ เช่นห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีอย่างต่ำๆ 40 เครื่องนะครับ ซึ่งผมก็จะเป็นคนดูแลนะครับ รับหน้าที่เป็นวิทยากรนะครับ อบรมด้านเทคโนโลยีให้กับคุณครูและบุคลากรครับ อีกทั้งยังออกแบบแบนเนอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ไวนิลหรือจอ LED ด้านล่างนะครับข้าพเจ้าก็จะเป็นคนออกแบบนะครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับ ห้องเรียนคุณภาพร่วมกันกับห้องเรียนสีขาวนะครับ ในภาคเรียนที่1นะครับกับผมก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3นะครับ ส่วนภาคเรียนที่2นะครับก็จะเป็น รองชนะเลิศอันดับ1นะครับ2นะครับเป็นวิทยากรนะครับบรรยายให้ความรู้นะครับ การอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ การทำ Google Site นะครับ ให้กับโรงเรียนบ้านป้อมประชานุกูลนะครับ ครูผู้ฝึกซ้อมนะครับ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 นะครับ ได้รางวัลชนะเลิศอันดับ1นะครับ การแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ในระดับชั้นม.ต้นนะครับ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูงและผสมนะครับ ในระดับชั้นม.ต้น ก็ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับ1เช่นเดียวกันครับ 4นะครับครูผู้ควบคุมครับและฝึกซ้อมนะครับ รายการแข่งขัน WRG Thailand Championship นะครับ 2023 นะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ1นะครับและมีสิทธิ์ได้ไปร่วมแข่งขันนะครับ ที่ประเทศไต้หวัน ขอขอบคุณสำหรับกรรมการทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ